ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย พระมหาเถระท่านปรารภเกี่ยวกับเรื่องของ บุคคลผู้เป็น เจ้าของสถานที่ มีที่มีทางมากว่าเป็น ราชาปฐพีราชินีที่ดิน ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความคิดกว้างไกล ในการที่อยากให้สถานที่ บ้านตัวเองก็ดี ใกล้ๆบ้านก็ดี สังคมรอบบ้านก็ดี เจริญรุ่งเรือง ก็นิยมถวายที่ กับพระสงฆ์เพื่อสร้างอาราม และหลายที่เหมือนพระเจ้าพิมพิสารถวายพระเวฬุวัน พระวิหารชื่อว่าเวฬุวันถวาย พระเชตวัน และหลายที่ นี่ก็เฉกเช่นเดียวกัน นั่นก็คือว่าคุณยายเหลียง ใบสูงเนิน อยู่ที่นู้น อยู่ที่บ้าน ปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เห็นว่าบ้านนั้นไกล ไกลกับวัดบ้าง ห่างไกลก็เลยถวายที่15 ไร่ แด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ สร้าง ศูนย์การเรียนรู้พระพุทธศาสนา โดยให้ ญาติโยมกลุ่มมธุรวาท ดูแล สร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสวยงาม นั่นก็คือว่ามีศาลาโรงฉัน ศาลาปฏิบัติธรรมกุฏิ และกูตาคาร เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่า ได้มีโอกาสไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิ ด้วยการคัดเลือกพระ ต้องนอบน้อมนะ ต้องนุ่มนวลต้องน่ารักต้องหนักแน่น ปรารถนาที่จะสร้างวัดให้เป็นวัดสะอาดขาวเรียบร้อย สร้างคนให้เป็นคนดี สร้างพระให้เป็นพระดังกล่าวแล้ว คุณแม่เหลียง ใบสูงเนินเป็นสุภาพสตรีผู้มีบุญ อายุถึง88 ปี มีลูกประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นพยาบาลบ้าง เป็นบริหารจัดการบ้าง และเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนำชุมชนบ้าง น่าชื่นใจ ที่ที่ดินของท่านนั้นโอ้ เกิดผลอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือว่าเป็นสถานที่ ฝึกฝนคน ให้มีความรู้ความสามารถมีอาจาระที่ดี มีหลักปฏิบัติที่ดี และยึดมั่นในธรรมที่ดี ขอดวงวิญญาณของ คุณแม่เลียง ใบสูงเนิน ซึ่งอายุท่าน 88 ปีซึ่งจากไปยังไม่มีวันกลับ และ ประชุมเพลิงศพเมื่อวานนี้วันนี้เก็บกระดูก ขอให้ดวงวิญญาณท่านได้รับทราบและอนุโมทนา ขอให้คุณยาย อยู่ที่ไหน ก็มีความผาสุกใจ และ ได้มีไป ปฏิบัติธรรมไปอยู่ในสถานที่ที่ หมู่คณะต้องการดังกล่าวแล้ว อนุโมทนาสาธุการนะ